เรามาฝึกอ่านคำก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะให้เล่นเกมมาตามหาคำนะอ่าว่าอ่านว่าอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาฝึกอ่านก่อนหูกา ตาดู ภูผา มาหา ใจดี ปูนา ดีใจ อารี มีตา หาปู แจกัน เหมา ตามา มีขา ขาเก งาดี หันไป มาดู โอเคอ่ะเราได้ซ้อมอ่านกันไปแล้วนะเดี๋ยวคุณครูมีเซียมซี
ปัทยาสวัสดีเด้เด้นะ
โอ้ยแล้วมันท่องคาถาแล้ว โอ้มาเลยกุเกยมาเลยกุเกยมาเลยกุเกย เฮ้ย ล่วงแล้วหนึ่งอันเลขที่
ออก
เลขที่ออกนั่นก็คือเลข เลขสองนั่นเองเลขที่สองเกียรติศักดิ์ค่ะออกมาคำว่ามีตา
มีตา
มีคำว่ามีตา ดูดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆอ้าวคำนี้ใช่หรือเปล่า มีตาใช่หรือเปล่า คำนี้อ่านว่าอะไร ตาดู
ตาดู
เพราะฉะนั้นอ่านว่ามีตาหรือเปล่า ไม่ใช่ฟาวนะจ๊ะยังไม่ได้คะแนนเอากลับเข้าไป เลขที่ออกนั่นคือเลขที่ เลขที่ สิบวรทนหาคำว่า หาปู หาปูหอหาปออูปูหาปู
ทางซ้ายไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม หาปูใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใครคิดว่าใช่ยกมือโอ้โห สะกดพร้อมกันสิ ถูกต้องไหมคะ ปรบมือรับไปเลยหนึ่งคะแนนเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ขอให้ได้ด้วยเถิด อ้าวล่วงไปแล้วหนึ่งอัน เลขที่สามสิบเจ็ดไม่มีอยู่ห้องเรา เออ เลขที่ เลขที่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะอ่าพิญญาพัฒน์พิญญาพัฒน์หาคำว่า แจกัน แจกันสะกดแจกันสิคะจอแอแจกออะนอกันแจกันโอ้โหเพื่อนยังสะกดไม่เสร็จเลยนะเนี่ยหยิบแล้วอ่ะโอ้ยถูกไหม อ้าวสะกดอีกครั้งหนึ่งจอแอแจกออะนอกันแจกันถูกไหมคะ ปรบมือหนึ่งคะแนน ไปต่อไปต่อไป ดูต่อไปดูต่อไปดูต่อไป อุ้ย อุ้ย เลขที่
สาม
เลขที่สามเด็กชายธนกิจหาคำว่า ปูนา ปูนา
ปูนา
ปูนา อ่าคิดว่าคำไหนคือปูนาคะ
ปอปลา
สะกดปูนาให้เพื่อนหน่อย
นอหนูสระอา
เออปออูปูนออานาปูนา ดูสิ อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่า อ้าวสะกดสิ
ปออูปู นา ปูนา
ปรบมือหนึ่งคะแนนเออเยี่ยมมากนะ
ส่งมาเต็มเลย
โอ้ อ้าวหล่นมาสามอันงั้นสามคนนี้เอาคนเลขที่ห้าก่อน เลขที่ห้าอ่าเลขที่ห้านะเลขที่ห้าหาคำว่า มาดู
สาม
มาดู สะกดมาดูหน่อย อ่าต้องมีสระอากับสระอูแน่นอน
ไปล่างไปล่าง
ออามาดออูดูมาดู มาดู
ไม่มีเบอร์สามสิบเอ็ดเลยเหรอ
ได้ไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ยังไม่ใช่อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เออคำนี้อ่านว่ามีขามออีมีขออาคามีขา คนที่สองมลนีมลนีหาคำว่า มีตา
มีตามีตา
มีตา อึ๊บ นี่มีตาเอาสะกดพร้อมกัน
มาอีเมตาตาเมตา
เยี่ยมมากปรบมือให้กับมลนีหนึ่งคะแนนอ่ะพี่ขอนหาคำว่าหูกา
โอ้กา ลีมีขาตามา
หูกามาพี่ขอนหยิบมาให้ครูแล้วอันนี้อ่านว่า อะไรคะ ถูกไหม ปรบมือหนึ่งคะแนน นะ อุ้ย
มึงพ่อสงสารไม่จับเลย
เลขที่ เลขที่ สิบสามหาคำว่ามีขา มีขา มีขาค่ะ ไม่บอกไม่บอกมีขาสะกดคำว่ามีขาค่ะ อุ้ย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 ใช่หรือเปล่า โอ้ยอ้าวสะกดสิ
มี
อ่าสะกด
มออีมีขออาขามี
เก่งมากปรบมือหนึ่งคะแนน อืมอ้าวนั่งลงนินทัศน์ได้หนึ่งคะแนนแล้วต่อไปต่อไป โอ้
ไม่โดนไม่โดน
สามสิบเอ็ดทีละคน อารี สะกดคำว่าอารี อารออีรีอารี ใช่หรือเปล่า
อาลีดีใจ
อ้าวถูกหรือเปล่าคะ ถูกสะกดสิออาอา รออี อารีอาสะกดค่ะ
อา
รวมกันเป็น
อารี
ปรบมือ หนึ่งคะแนน